เร็วๆสิเสร็จหรือยัง
เฮ้ยออกมาแล้ว
ทำไมรถมันขับแปลกๆอ่ะ เฮ้ย ทำไมยางแบนอ่ะ เฮ้ยถึงว่าล่ะขับมาแล้วรู้สึกแปลกๆ เฮ้ย เป็นอะไรเนี่ย
น้ำไหมจ้าน้ำเย็นๆเลยจ้าน้ำไหมจ้า เอ้าคุณรถเป็นอะไรเหรอคะ
ไม่รู้เหมือนกันนะคะจู่ๆยางมันก็แบนนะคะ
เหรอคะ ว้ายตายจริง เป็นแบบนี้ก็ไปต่อไม่ได้สิคะ
ก็ใช่นะสิคะนี่ฉันก็เพิ่งเอารถเข้าศูนย์นะคะทำไมจู่ๆยางแบนก็ไม่รู้อะ
สงสัยช่างจะซ่อมไม่ดีมั้งคะเอาแบบนี้ไหมคะเดี๋ยวฉันโทรเรียกช่างซ่อมรถให้ฉันรู้จักอะค่ะอยู่ใกล้ๆแถวนี้เอง
เออ
ฮัลโหลค่ะช่างซ่อมรถเหรอคะพอดีว่ามีรถผู้หญิงคนนึงอะค่ะยางแบนอยู่แถวปากซอยอะค่ะได้ค่ะรีบมาเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวช่างก็คงมาแล้วอะค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
<laughs> เปลี่ยนจากคำขอบคุณเนี่ยเป็นอุดหนุนซื้อน้ำฉันดีกว่าไหมคะ
ขอบคุณค่ะแต่ว่าฉันมีน้ำแล้วอะค่ะ
มีจริงหรือเปล่าคะ หรือว่า คุณอยากปฏิเสธเพราะว่าไม่อยากอุดหนุนซื้อน้ำฉันกันแน่
ไม่ใช่แบบนั้นนะคะฉันมีน้ำแล้วจริงๆเดี๋ยวฉันเอาให้ดูก็ได้ค่ะ เฮ้ย แก้วน้ำฉันหายไปไหนอะก็เพิ่งซื้อแล้วก็ขึ้นรถมาไม่ใช่หรอ
เห็นไหมล่ะคะ น้ำไม่มีสักหน่อยนึงอะถ้าอย่างนั้นคุณช่วยฉันเนี่ยอุดหนุนซื้อน้ำฉันหน่อยนะคะฉันอุตส่าห์โทรเรียกช่างซ่อมรถให้คุณเลยนะ
ก็ได้ค่ะ งั้นเอามาขวดหนึ่งค่ะ
ได้เลยค่ะขอบคุณนะคะรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวฉันเปิดให้ค่ะ นี่ค่ะ
เท่าไหร่คะ
100 บาทค่ะ
ฮะ100 บาท ทำไมแพงจังเลยคะ
แพงอะไรกันคะคุณเศรษฐกิจแบบนี้ข้าวของมันก็ขึ้นราคาหมดอะไรค่ะแล้วฉันเนี่ยก็ต้องคิดกำไรแล้วก็ต้องคิดค่าบริการฉันเนี่ยเป็นคนเดินหาลูกค้านะคะไม่ใช่นั่งขายเหมือนร้านอื่นๆจะให้ฉันขายเท่ากับราคาร้านอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้หรอกค่ะ
แต่มันก็แพงอยู่ดีนะคะ น้ำขวดแบบนี้ถ้าฉันไปซื้อในร้านสะดวกซื้อ มันก็แค่20 บาทเองนะคะ
พูดแบบนี้ จะไม่ซื้อใช่ไหมคะ ไม่ได้นะคะฉันเปิดขวดแล้ว
ซื้อก็ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ทำไมรสชาติมันแปลกๆอะคะ แถมยังไม่ซ่าด้วยอะ
อะไรกันคุณ คิดมากไปหรือเปล่าคะอคติกับฉันหรือเปล่าคะเนี่ยน้ำแดงเนี่ยมันก็รสชาติเหมือนกันหมดแล้วแหละค่ะ
ค่ะ
อุ๊ย นั่นไงช่างซ่อมมาแล้วนู่น นั่นไง ช่างมาแล้ว ฉันไปก่อนนะ
สวัสดีครับ รถเป็นไรครับ
พอดีว่ายางมันแบนนะคะ ขับมาอยู่ๆมันก็แบนไม่รู้เป็นอะไร
อ๋อ <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวเอาเครื่องมือก่อนนะครับ
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ ผมเปลี่ยนยางให้คุณเรียบร้อยแล้ว สงสัยคุณจะไปเหยียบเหล็กมา รูเบลอเลยอะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ว่าแต่ค่าเปลี่ยนยางเท่าไหร่คะ
เออ3,500ครับ
ฮะ 3,500เลยเหรอคะ แพงไปหรือเปล่าคะ แค่เปลี่ยนยางเองอะ
โอ้โหคุณ ไม่แพงหรอกครับ ผมว่าเปลี่ยนให้คุณนอกสถานที่ด้วยนะ ที่ไหนก็ราคานี้ทั้งนั้นแหละ
ใช่เหรอคะ
ใช่ดิครับ ผมเป็นช่างคุณอย่าเถียงผมสิ
ฉันไม่ได้เถียงค่ะ แต่ว่า
เอาเป็นว่า คุณจ่ายมาดีกว่าครับ3,500เนาะจริงๆอะผมทำที่ร้านนะ แต่นี่ออกมาบริการให้คุณถึงที่เลยอะ
ค่ะ
ขอบคุณครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ วันนี้วันอะไรเนี่ย อยู่ๆก็เสียเงินเฉยเลย สงสัยต้องไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วหน่อยละ
เฮ้ยพี่ไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่าแผนของเราเนี่ยมันจะได้ผลอะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีผู้หญิงคนนั้นอะมันก็โง่เนาะซื้อน้ำแดงฉันเนอะขวดละตั้ง100แน่ <laughs> มันจะรู้เปล่าวะว่าน้ำแดงที่ฉันเอาไปขายให้มันอะก็เอามาจากศาลพระภูมินี่แหละ <laughs> เอา นี่มาก็ดีละมามาช่วยฉันปิดฝาหน่อยฉันจะได้เอาน้ำแดงไปขายต่อไงเร็วๆ
ไม่เอาอะไม่เอาอะ เราไม่ดี ยังเซ็งๆอยู่เนี่ย คิดดูดิวันนี้ทั้งวันไม่มีใครมาซ่อมรถสักคันเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยฉันก็เหมือนกันนั่นแหละสงสัยอากาศอ่ะมันคงจะร้อนอ่ะคนมันก็เลยไม่ออกจากบ้านมาซื้อน้ำฉันอ่ะโอ้ย พูดแล้วก็เซ็งว่ะแต่ว่าโชคดีนะที่ฉันอ่ะไม่ต้องลงทุนซื้อน้ำแดงเลยสักบาทน่ะ
เฮ้ยแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ถ้าเป็นอย่างนี้เราแย่แน่
พี่ฉันว่านะมันคงเป็นเพราะว่าน้ำมันอ่ะมันคงแพงขึ้นอ่ะคนอ่ะมันก็เลยไปใช้รถสาธารณะมากกว่ารถส่วนตัว
โอ้ยแถวนี้ไม่มีใครรถพังต้องซ่อมบ้างหรือไงจ๊ะ โอ้ย
เออแล้วพี่จะทำยังไงอ่ะให้คนเอารถอ่ะมาซ่อมกับพี่อ่ะแต่จะว่าไปถ้ารถเขาไม่พังอ่ะแล้วใครเขาจะเอารถมาซ่อมกันแล้วโอ้
ใช่ดิคิดดิคิดเนี่ย คิดออกแล้วเว้ย
<laughs> หัวเราะแบบนี้ทำหน้าแบบนี้ ต้องไม่ใช่ความคิดดีๆแน่ๆเลย
แหม มันก็ไม่ต่างหรอกว่าเก็บน้ำแดงไปขายเนี่ย
เอ้า พี่เศรษฐกิจแบบนี้อะไรประหยัดได้มันก็ต้องประหยัดดีตกลงคิดอะไรออกอะ
ถ้ารถเขาไม่พัง เราก็ต้องให้มันพังเขาจะได้มาซ่อมกับเราไง
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะความคิดพี่เนี่ยแม่งโคตรเจ๋งเลยอะ
นี่ใครนี่ใครนี่
มดที่รักไง
แหมพอได้ตังค์มาที่รักทิ้งไอ้มดไอ้มด
ผัวจ๋าผัวจ๋า
จะเมียจ๋าเมียจ๋า
ผัวจ๋าผัวจ๋า
เมียจ๋าเมียจ๋าไปนะบอกแล้ว
เก็บเก็บเก็บ
นี่แต่งานเนี้ยต้องยกให้เป็นความดีความชอบของพี่เลยนะ เพราะพี่เป็นคนคิดแผนเอาไขควงไปตอกยางรถยนต์มันให้ยางมันแตกแล้วก็ได้เงินมันมาไง <laughs> นี่ ได้มาตั้ง 3,500 แน่ แถมมันยังไม่รู้ด้วย ว่ายางแห้งไปอ่ะเป็นยางเก่า
จริงปะเนี่ย
จริงดิ
อุ้ยแผนพี่นี่แม่งโคตรสุดยอดเลยว่ะแบบเนี้ยเราต้องทำอีกอะ
นี่ประหยัดดิมันแน่อยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ มีคนเอาน้ำแดงมาไหว้อีกว่ะรีบไปเก็บเถอะฉันจะได้เอาไปขายไง
เปิดฝารอ
ไปเลย เบาๆสิ
นี่แกะละลายหมดแล้ว
พี่
<laughs> เหยื่อลายใหม่มาเว้ย
<laughs>
<laughs>
รออะไรอะพี่จัดดิ
ไปดิ
ไป พี่จัดการเลยเร็ว
เอ้าเฮ้ย นี่ยางรั่วได้ไง
พี่ดูดิ
เชี่ยตำรวจ
ตำรวจเหรอ เอาไงดีวะพี่
แบบนี้พี่ว่าอย่าเสี่ยงเลยไปเถอะ
นี่ จะหนีไปไหนเหรอจ๊ะ
นี่ พวกคุณเป็นใครครับเนี่ย
คุณตำรวจคะสองผัวเมียคู่เนี้ยเจาะยางล้อรถคุณตำรวจค่ะ
ผมเปล่านะครับ
ใช่ค่ะ เปล่านะคะ เราสองคนไม่รู้เรื่องนะคะ
ผมผ่านมาแถวนี้ครับนี่คุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
ฉันก็เอาความจริงมาพูดไงจริงๆนะคะคุณตำรวจฉันโดนสองคนนี้หลอกมาก่อนค่ะสองคนนี้เจาะยางล้อรถฉันแถมยังเอาน้ำแดงที่เก็บมาจากศาลเนี่ยมาขายให้ฉันในราคา100 บาทอ๋ออีกอย่างนะคะยังเอายางที่เปลี่ยนเนี่ย เป็นยางที่ใช้แล้วด้วยค่ะ
พูดอะไร ฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อืม
มีหลักฐานเหรอ ฮะ อย่ามาพูดมั่วๆนะ
ใช่ใช่
ฉันไม่ได้พูดมั่วๆนะแต่หลักฐานเนี่ยฉันมี นี่ค่ะคุณตำรวจ ขอให้ลูกช้างเจอแต่สิ่งดีๆแคล้วคลาดจากสิ่งที่ไม่ดีด้วยเถิดสาธุ เฮ้ย นั่นมันคนขายน้ำกับช่างซ่อมรถนี่หว่า ทำไมดูสนิทสนมกันจัง เอ๊ะ มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลยอะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่ะว่าแผนของเราเนี่ยมันจะได้ผลน่ะ <laughs> แล้วอีกอย่างหนึ่งนะอีผู้หญิงคนนั้นน่ะมันก็โง่เนอะซื้อน้ำแดงฉันน่ะขวดละตั้ง100แน่ <laughs> มันจะรู้เปล่าวะว่าน้ำแดงที่ฉันเอาไปขายให้มันอ่ะก็เอามาจากศาลพระภูมินี่แหละ
นี่แต่งานเนี้ยต้องยกให้เป็นความดีความชอบของพี่เลยนะ เพราะพี่เป็นคนคิดแผนเอาไขควงไปตอกยางรถยนต์มันให้ยางมันแตกแล้วก็ได้เงินมันมาไง
เลวมาก แบบนี้นี่เอง
จะไปไหน อย่ามาเล่นกับระบบนะ
คุณตำรวจครับ ผมไม่เป็นไรครับผมขอโทษครับผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ทำอีกแล้วครับ
ใช่ค่ะเราสองคนไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณตำรวจ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ เอาไขควงมาตอกล้อรถคนอื่นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอไหนจะน้ำแดงที่เก็บมาจากศาลอีก นี่ถ้าไม่ใช่เพราะว่าฉันไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แก้ซวยฉันคงไม่ได้เห็นความชั่วของพวกแกสองคนหรอก ป่านนี้คงไม่ทำแบบนี้กับคนอื่นแล้วใช่ปะ
โถ่ย ก็ให้ทำไงได้วะก็เศรษฐกิจเงี้ยถ้าไม่ทำงี้ก็อดตายดิ
โอ้ คนอื่นเขาก็เดือดร้อนเหมือนกันเขายังไม่เลือกวิธีที่ผิดเลยอย่าเอาเศรษฐกิจย่ำแย่มาเป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบคนอื่นแบบนี้มันน่าสมเพชคุณตำรวจคะเอาตัวไปเลยค่ะ
โอ๊ยไม่ไป
ไม่ไปครับคุณตำรวจ
โอ๊ยโอ๊ย
อย่าดื้อ แล้วก็เก็บหลักฐานไปด้วย อย่าเล่นกับระบบ
นี่คุณทำอะไรกับเสื้อฉันอะคุณทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
อะไรของคุณเนี่ย ผมรู้เรื่องเลยผมรอเพื่อนผมอยู่ คุณเอาชุดนี้ใส่ก่อนนะ ไม่เป็นไรเนาะ
คุณผู้หญิงครับเค้กได้แล้วครับ ส่วนอันนี้เงินทอนครับ
เดี๋ยวก่อนนะคะคุณ เมื่อกี้ฉันให้แบงค์พันคุณไปนะคะ คุณต้องทอนฉัน600สิคะ
เมื่อกี้คุณผู้หญิงให้มา500นะครับ
ไม่จริงอ่ะฉันให้แบงค์พันคุณไป
นี่คุณ เอาดีๆแบงค์500หรือแบงค์พัน สีม่วง หรือสีเทา <laughs> เมื่อกี้คุณยังหาผมทำอะไรคุณอยู่เลย ถ้าคุณป่วยอ่ะ ไปหาหมอซะ
นี่ หาว่าฉันบ้าเหรอที่แยกแยะแบงค์พันกับแบงค์500ไม่ออกอ่ะ
นี่คุณ อย่ามาขึ้นเสียงกับผมนะ
ก็คุณหัวเราะเยาะฉันก่อนอ่ะ
ก็ดูหน้าคุณสิ มันตลกจะไม่หัวเราะได้ยังไง เฮ้ยคุณ
ไอ้บ้า
โอ้ยคุณโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ยโอ้ย โอ้ย
พูดจาไม่ดี
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเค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  โอ้ยโอเค ผมขอโทษผมขอโทษ โอ้ย นี่คุณ ถ้าคุณมั่นใจว่าคุณให้แบงค์พันจริงๆอ่ะ คุณต้องไปเอาเรื่องกับเจ้าของร้านนู่นไม่ใช่มาตีผมอย่างนี้ กูตีเป็นลูกเลี้ยงเลย นี่คุณเจ้าของร้าน ตกลงยังไงเนี่ยคุณโกงเงินเขาหรือเปล่าเนี่ย
กระเป๋าฉัน
โอ้ยอะไรของคุณอย่างเนี้ย
ก็ฉันมั่นใจอะว่าฉันวางกระเป๋าตังค์ไว้ตรงเนี้ยแล้วมันหายไปได้ยังไงใครเอาไป คุณใช่ไหมเอากระเป๋าตังค์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยผมไม่ได้เอาไปครับนี่คุณมาว่าผมเนี่ยคุณหาดีหรือยัง
ฉันมั่นใจว่าฉันวางกระเป๋าตังค์ไว้ตรงนี้อะ ฉันจะแจ้งความ คุณตำรวจคะคุณตำรวจฉันขอแจ้งความค่ะ
ตำรวจ ฮะ
คุณตำรวจคะ ช่วยฉันด้วยค่ะกระเป๋าตังค์ของฉันนะคะหายในร้านขนมเบเกอรี่อะค่ะเชิญคุณตำรวจทางนี้ค่ะ คุณตำรวจคะทางนี้เลยค่ะ
เรื่องมาเป็นไงมาไงครับเนี่ย
ก็ฉันเนี่ยมาซื้อขนมที่ร้านนี้ฉันจำได้ว่าฉันจ่ายแบงค์พันไปแต่ว่าเจ้าของร้านบอกว่าฉันจ่ายแบงค์500ค่ะ
ไหนว่าคุณบอกว่ากระเป๋าตังค์หายไงครับ
คุณตำรวจคะฉันยังเล่าไม่จบระหว่างที่เถียงกันเรื่องแบงค์เนี่ยฉันก็เอากระเป๋าตังค์เนี่ยวางไว้ที่เคาน์เตอร์ค่ะตรงนี้เลยค่ะฉันจำได้แต่ว่าฉันหันมาอีกทีนึงอะกระเป๋าตังค์มันก็หายไปแล้วค่ะ
หมายถึงอันนี้หรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ค่ะใช่เลย
นั่นไงครับคุณตำรวจ ผมว่าคุณตำรวจเนี่ยพาผู้หญิงคนนี้ออกไปสงบสติอารมณ์ที่อื่นก่อนดีกว่านะครับอยู่ๆก็เข้ามาโวยวายที่ร้านลูกค้าคนอื่นจะเข้ามาก็กลัวหนีกันหมดแล้วครับ
คุณตำรวจจับฉันทำไมอะ
ไปปรับทัศนคติที่โรงพักเลยครับ คุณมาสร้างความเดือดร้อนแบบนี้ไม่ได้ ไปครับ
เฮ้ยไม่ได้นะคุณตำรวจไม่ไปไปฉันบอกให้ไปไงไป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 
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
ฉันบอกแล้วคนสมัยนี้มันโง่แค่สร้างภาพปั่นหัวมานิดหน่อยนะแกนี่ก็หลงกลแล้ว
ยายป้าหน้าเต่า
โอ้กูต้องไปปรับทัศนคติแล้ว
ไม่ไปไม่ไป
โอ้ยพอได้แล้ว
ขอโทษครับผู้กอง
แหมจ้างร้อยเล่นล้านเลยนะ
แล้วสรุปมันเป็นไงเหรอครับผู้กอง
ไอ้สองคนนั้นอะมันเป็นพวกเดียวกัน มันเป็นมิจฉาชีพแน่นอน ส่งวอมา
นี่ครับผู้กอง
ว1เรียกว2ได้ยินแล้วตอบด้วยว1เรียกว2ได้ยินแล้วตอบด้วยเปลี่ยน
ว.2ได้ยินแล้ว ขอทราบคำสั่ง เปลี่ยน
ว1มีเหตุฉุกเฉินว1มีเหตุฉุกเฉินขอกำลังเสริมเข้าจับกุมผู้ต้องหาฉ้อโกงเปลี่ยน
อะไรของคุณเนี่ยเดี๋ยวก่อนคุณผมไม่รู้เรื่องเลย
จะไม่รู้เรื่องได้ยังไงล่ะก็มีแค่แกกับฉันเนี่ย
โอ๊ยแต่มันไม่ใช่ผมอะคุณเฮ้ยโอ้ยคุณผมไม่รู้เรื่องจริงๆโอ้ยโอ้ยคุณโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอเคโอ้ยโอ้ยเอา เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ปล่อยกูนะเว้ย
คุณบ้าหรือเปล่าเนี่ยนี่คุณเป็นใครอ่ะ
ฉันเหรอ ฉันก็เป็นตำรวจไง
ตำรวจ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นั่นนี่ถ้าจะแจ้งความเนี่ยจับแกข้อหาที่แกแต่งตัวเป็นตำรวจคราวนี้แกจะคุกหัวโตแน่
แจ้งความกับฉันก็ได้ ฉันคือ สารวัตรหน่วยสืบสวนพิเศษ
ไม่จริงไม่จริงเฮ้ยเฮ้ยปล่อยด้วย
กูด้วย
ว่าแกลงหัวแกล้งฉันใช่ไหมฮะฮะไม่จริงเฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อยไงวะ
ไอ้
มีผู้เสียหายหลายรายบอกว่าโดนร้านนี้ตบทรัพย์แต่ว่าแกไม่เคยยอมรับฉันก็เลยต้องปลอมตัวมาเป็นลูกค้าแล้วก็เจอเข้ากับตัวเองพวกแกเนี่ยทำผิดต่อหน้าต่อตาฉันไม่ต้องอธิบายอะไรแล้วไปเข้าคุกไป
เฮ้ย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 ไปไป
เอ้ย ไปด้วย
ไป
เฮ้ย
เดี๋ยวขอเชิญคุณไปให้ปากคำที่โรงพักด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
เชิญค่ะ